เฮีย
ครับ
เฮียจำฉันได้ไหมคะ เฮียคะ หนู เพิ่งเข้ามาทำงานในเมืองอะค่ะ กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์หนูก็โดนขโมยไปหมดเลย หนูขอกินบะหมี่สักชามได้ไหมคะเฮีย หรือว่าของเหลือๆหนูก็กินได้นะคะ
อ่ะ เข้าไปนั่งข้างในก่อน
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณค่ะ
อ่ะ บะหมี่เต็มชาม กินให้เต็มที่เลยนะมื้อเนี้ยเฮียเลี้ยงเอง
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆกินนะ อ่ะนี่น้อง รับไว้สิ เก็บไว้
อืมไม่เป็นไรค่ะเฮีย หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เอาหน้ารับไว้เถอะ น้องเพิ่งมาทำงานในเมืองอ่ะเพื่อนก็ไม่มี แล้วก็ดูท่าจะหางานยังไม่ได้ด้วย คนเราเนี่ย บางครั้ง มันก็มีช่วงเวลาที่ลำบากบ้าง รับไว้เถอะ เฮียเต็มใจช่วย
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณค่ะ เฮียเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะฉันมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะ ทำงานอยู่โรงงานข้างๆนี้เอง วันนี้ผ่านมาแถวนี้พอดีอยากกินกับข้าวฝีมือเฮีย วันนี้เฮียเลี้ยงเหมือนเดิมนะ
ได้สิ เชิญนั่งก่อน น้องนี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้ววันนี้อยากจะกินอะไรอ่ะ
เฮียมี เมนูอะไรเด็ดๆแนะนำไหมคะ
มีสิครับทางร้านเราเนี่ยจะมีเมนู
เดี๋ยวฉันแนะนำเองนะคะ ร้านเราเนี่ยมีเซตสำหรับสองคนคนละแปดร้อยบาทสนใจไหมคะ
พอด นี่พอดพูดเรื่องอะไรเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของพี่นะพี่ก็บอกอยู่ว่าพี่จะเลี้ยงเขา ตามสบายเลยนะครับ
เฮียนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะงั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ
แก วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลย งั้นเอาเมนูที่แพงที่สุดของทางร้านเนี่ยมาให้พวกเราสองคนหน่อยนะคะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
มานี่เลย มาแล้วครับ
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะเฮีย
เชิญตามสบายเลยนะครับกินให้เต็มที่เลย
เฮียคะร้านเฮียนี่มีอะไรอร่อยๆอีกไหมคะเอามาเสิร์ฟอีกเยอะๆเลยนะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย รออาหารสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แก ร้านเนี้ยอาหารอร่อยมากแกลอง
แก น่ากินมากโอ้ย อร่อยวันหลังมาอีกเนาะแก
มากินฟรี
โอ้ยชอบหืมของฟรีมันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ อร่อยมากขอจิ้มนี้บ้าง อืมแก หมูนิ่มมากอ่ะ อร่อยมากอ่ะโอ้โห อร่อยปะที่สุด
นี่พี่เจ สองคนนั้นมันสั่งเยอะขนาดนั้นอ่ะมันจะกินหมดเหรอ
พอด พี่ขอร้องอ่ะ พอดอย่าพูดมากได้ไหม เขาเป็นลูกค้าพี่นะ ถ้าเขาได้ยินอ่ะเขาจะคิดยังไง
แต่
เออ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โทรจากทางโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้คุณถึงกำหนดชำระค่ารักษาพยาบาลแล้วค่ะ
ขอโทษนะครับ คือผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมมั่นใจว่าผมจะหามาจ่ายได้แน่นอนครับ
อืม ถ้าอีกสองวันคุณไม่เข้ามาชำระค่ารักษาพยาบาล ทางโรงพยาบาลมีความจำเป็นต้องระงับการรักษาและให้ยาคุณพ่อคุณนะคะ
เฮียคะ
ครับ
อิ่มมากเลยค่ะเฮีย อาหารร้านเฮียอร่อยมากๆ ขอบคุณนะคะเฮีย
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้แวะมาใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะเฮีย ขอบคุณนะคะ
ครับ
กลับก่อนเนาะ
ไว้แวะมาใหม่นะครับ
ได้เลยเฮีย
นี่พี่เจ พี่จะบ้าไปแล้วเหรอ เงินค่ารักษาพยาบาลพ่อพี่อ่ะยังหาไม่ครบเลยนะ พี่จะมาทำเป็นคนดีอีกทำไมเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ
เอานะพอสมันก็แค่ไม่กี่ครั้งเองอะ อีกอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวเราก็หาทางออกได้ พี่ว่าเราช่วยกันเก็บจานดีกว่า
ไว้มาใหม่เนาะ เออ เอ้ย
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
คุณค้างจ่าย ค่าเช่าคุณพร สามเดือนแล้วนะครับ ผมจะเตือนคุณครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เก็บข้าวของ แล้วออกไป
ขอร้องแล้วครับ ผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมหามาจ่ายแน่นอน
อืม งั้นผมให้โอกาสคุณพรุ่งนี้อีกวันแล้วกัน แล้วอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ เข้าใจไหม
พี่เจ เราจะทำยังไงกันดีอะพี่
พอด พอดใจเย็นๆก่อนนะ เราต้องหาทางออกได้ เชื่อใจพี่นะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากทางโรงพยาบาลนะคะ วันนี้ถึงกำหนดที่คุณต้องชำระค่ารักษาพยาบาลคุณพ่อคุณแล้วค่ะ
ครับ
พี่เจ นี่ เงินค่ารักษาพยาบาลพ่อ เรายังมีไม่พอเลยนะพี่ ไหนไหนจะค่าเช่าร้านอีกอะ ถ้าเราไม่มีจ่ายเขา แล้วเขามายึดร้านเราอะ เราจะไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่ ทำไงดีอะพี่ เราจะทำไงดีอะ
พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะพอด พอใจเย็นๆก่อนนะ พี่เชื่อว่าเราต้องผ่านมันไปได้ แต่พี่ว่าตอนนี้ เราไปเยี่ยมพ่อกันก่อนดีกว่า นะ
พ่อคะ พ่อเป็นไงบ้างคะ
พ่อเป็นยังไงบ้างครับ คุณหมอครับ อาการของพ่อผมเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับคุณหมอ นี่เป็นเงินทั้งหมดที่พวกผมสองคนหามาได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวพวกผมสองคนมีอยู่แค่นี้จริงๆครับ คุณหมอต้องช่วยพ่อผมนะครับ
นะคะคุณหมอ และส่วนที่เหลือพวกเราจะหามาให้แน่นอนค่ะ นะคะ
เออ พวกคุณจะจ่ายกันทำไมคะ ค่ารักษาพยาบาลของพ่อพวกคุณเมื่อวานมีคนมาจ่ายให้แล้วค่ะ อ๋อ แล้วเขาก็ฝากซองนี้มาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ฉันไม่เคยลืมบะหมี่ของคุณเลย คุณเป็นคนจิตใจดี ถ้าไม่มีคุณช่วยฉันไว้ในวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ ส่วนเรื่องพ่อของคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจัดการให้หมดแล้ว และเรื่องค่าเช่าร้านของคุณ ฉันได้คุยกับเจ้าของตึก และต่อสัญญาเช่าร้านให้คุณอีกหนึ่งปี ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองแสน คุณเอามันไปตั้งตัวนะ